กุ้งสุทธิราชเผย วิรดาวงศ์เทวัญน้องสาวป่วยหนักอยู่ในขั้นวิกฤต เรียกได้ว่าต้องส่งกำลังใจให้อย่างเต็มที่ หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งพระเอกลิเกชื่อดังกุ้งสุทธิราชได้เผยว่าขณะนี้น้องสาววรดาวงศ์เทวัญกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤตอย่างไม่รู้สึกตัวตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมปี หกหก ที่ผ่านมาพร้อมขอให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้ด้วยและช่วยภาวนาให้น้องสาวกลับมาด้วยเถิดทำเอาเหล่าแฟนๆก็ต่างตกอกตกใจกันอยู่ไม่น้อยนอกจากนี้อยากจะแจ้งให้ทราบว่าเนื่องจากตอนนี้น้องวิหรือว่าน้องสาวนั้นกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะว่าโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤตเข้ารับการรักษาตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมตอนนี้ก็ยังนอนไม่รู้สึกตัวกุ้งและครอบครัวอยากจะบอกกับแฟนๆทุกคนให้ทราบกันตรงนี้และขอกำลังใจให้น้องวิจากแฟนๆที่รักน้องวิทุกคนทั้งนี้กุ้งและแม่ขออนุญาตแจ้งผ่านสื่อนี้ครับอาจจะไม่ได้ตอบกลับแฟนคลับทุกคน